สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมก็มาเจอผมนะครับโกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็ยังคงเก็บเลเวลกันอยู่นะครับก็ใช้คำว่าเก็บเลเวลกันข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับ buff party 100% แล้วก็ต่อด้วย buff party 50% นะครับผม นะครับ วันที่33วันที่เดี๋ยวนะ วันที่เท่าไหร่นะวันที่31นะครับผม วันที่31จนถึงวันที่1นะครับผมแล้วก็วันที่2จนถึงวันที่5นะครับผม นะครับจะเป็นช่วงนะครับผม 100% กับ 50% นะครับผมก็ เราก็ทำการปั๊มนะครับแล้วก็ลดโทษตาย 7,000 ล้านของตัวแมยูจินนะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงนะครับ 7,000 ล้านหายไปนะครับผมมีไลท์มนทินนะมีลายมังกรเขียวนะครับ ก็ ตำแหน่งเวลนะครับนัก ตำแหน่ง นะครับผมนักรบสาวปริศนานะครับ นะหรือว่านักธนูนะครับผม ก็จะมีธนูมาแจมนะครับผมจะเป็นตำแหน่งนักรบสาว3ตัวนะครับธนูแจม1นะครับผมแล้วแต่ช่วงนะครับว่าระยะ monster จะมาถึงนะแต่โดยปกติแล้วตรงนี้จะเป็น3ตัวนะครับจุดปลอดภัยของหมอก็ จริงๆอยู่บริเวณใต้ต้นไม้นะแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ดีๆมัน หมอสงสัยจะเหงาครับ วิ่งมาหาเพื่อนๆนะจริงๆหมออยู่ใต้ต้นไม้นะครับ อยู่บริเวณใต้ต้นไม้นะครับ ผมจับเลื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ สำหรับปีนี้นะครับก็ มีการคาดหวังว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆ ไม่แน่ใจอะไรใหม่บ้างนะครับ แต่ใหม่แน่นอนนะครับ ก็ที่รู้ๆก็เตรียมตัวขึ้นแท่นนะครับ143ตัว นะครับ143ตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตไอเทมกันที่สวมใส่นะครับแต่ช่วงนี้เราสามารถกดไลค์มนทินยาวได้จนถึงประมาณวันที่5นะครับ ตรงจุดนี้นะครับกดไอเทม2อย่างก็ประมาณ3 ล้าน 5จนถึง4ล้าน4 ล้าน 2เนาะ นะครับ3 ล้าน 5ถึง4 ล้าน 2นะครับ EXP จะแกว่งนะครับผม ตัวละครนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยนะครับมีเลเวลตั้งแต่143จะลด เลเวล137นะครับต่ำสุด ก็เราเวลมาจุดนี้ประมาณ3วันแล้วนะครับด้วยเน็ต 3BB นะไหมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นก็ ยังคงอยู่ได้อยู่ดีมีสุขอยู่นะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลายๆท่านอาจจะแบบ อินเทอร์เน็ตหลุดไอ้นู่นหลุดไอ้นี่หลุดนะครับขาดการเชื่อมต่อจากเซิร์ฟเวอร์ผมก็สังเกตเห็นนะว่าเซิร์ฟเวอร์มันดูว่างแปลกๆว่างผิดปกติทั้งๆที่คูณ buff 100 เปอร์อาจจะเพราะปัญหาการที่แบบ การวิ่งสกรูถอยหลังอะไรพวกนี้นะครับ วาร์ปถอยหลังนะครับผมอาจจะมีปัญหาผู้เล่นแบบ ไม่อยากเปิดไว้นะครับผมแล้วก็ติดช่วงเทศกาลปีใหม่ก็อยากจะสังสรรค์ซะมากกว่า นะไปนู่นไปนี่นะครับอยู่กับครอบครัวนะครับ ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตไอเทมที่สวมใส่กันนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวหันกวางนะครับไอเทมอัปเดตคือต้องบอกว่าแทบจะไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับมีน้อยมากที่อัปเดตนะครับเริ่มตั้งแต่อาวุธนะครับ130นะครับ ขอโทษด้วยครับอาวุธนะครับจะเป็น130นะครับบวก8นะครับวิ34นะครับไฟ8นะครับวิญญาณ1ขั้น ทลาย4นะครับ ชุดเป็นชุดเวล100บวก9นะไฟ8วิญญาณ1ขั้นกาย5นะครับส่วนเซตก็จะเป็นเซตการ13การ14แล้วก็การ13นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเกราะเป็นเกราะ115นะครับ115กัน10บวก6ครับประดับเป็นประดับหูหยกเหลืองนะครับบวก2ทั้ง2ข้างสร้อยความดีครับแล้วก็แหวนการมืดนะบวก1นะครับ ส่วนคลุมเป็นคลุมปานแท้โยมตีทั้ง2ตัวนะครับ ส่วนน็อกออปชั่นมั่วนะครับอย่างที่เห็นนะครับได้ของถูกก็ใส่อย่างนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ ตัวอื่นกันต่อนะครับ อ้าวผิดโอเค มาดูที่ตัวกระบี่ครับตัวกระบี่เราส่องมาเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตัวกระบี่ก็จะเป็น กระบี่130นะครับ บวก6นะครับ วิ35นะไฟ8วิญญาณ1ขั้นทลาย5นะครับได้มาถูกมากอันนี้บอกเลยในกลาง stream ถ้าย้อนดูเจอนะครับผมแต่ไกลมาก นะครับ ชุดกระบี่ครับการ14นะครับไฟ8วิน2สมาธิ5นะครับผม นะส่วนเซตจะเป็นเซตการ14เซตการ14การ14บวก4หมดเลยนะครับ ผมก็เกราะเป็นเกราะ125นะครับ การ10บวก6นะครับแหวนพลังเจ้านะครับของเวล100หูก็จะเป็นหูของ80นะครับเป็นหูเวล3สร้อยเวล100เหมือนเดิมนะครับ คลุมเป็นหลบหลีกแทรกซึมนะฮะทั้ง2ตัวนะครับผมสำหรับตัวกระบี่ ต่อมาที่ตัวหมอนะครับ ตัวหมอของเราก็จะมีพัดครับ มีพัดนะครับผมพัดเป็นบวก2นะครับได้มาถามว่าราคาค่อนข้างจะสูงไหมก็ได้แหละนะครับผม พัดเวล2บวก2ไฟ8วิญญาณ1ขั้นนะสะท้อนนินทา3นะครับผมเพิ่ม EXP นะครับ ส่วนชุดนะครับก็จะเป็นชุด90นะครับวิ80ไฟ8นะครับผมก็ใส่กันมายาวนานเหลือเกินชุดนี้คือไม่เกรงกลัว monster เลยคือ monster แทบจะไม่สนใจหมอผมนะครับถ้าสนใจมันหันไปสนใจเมยูจินอะไรเป็นต้นนะครับแล้วก็มันก็ตายห่า นะครับประมาณนั้นส่วนเซตก็จะเป็นเซตเวล100นะครับกัน9บวก4เหมือนกันนั้นหลายคนอาจจะถามทำไมไม่ใส่เซตสุสานทั้งที่ล่าสุสาน คือจริงๆก็ไม่ได้ทำนะครับถ้าใส่เซตสุสานมันก็บวกพลังปานในตอนที่แบบยิวอะไรพวกนี้น่าจะดีกว่าใช่ปะ นะครับแล้วแต่ความชอบครับเราก็ไม่ได้ใส่เพื่ออะไรเลยนะครับใส่แค่ยืนยิวจริงๆนะบางคนไม่ต้องใส่ด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็น125นะครับกัน9บวก4นะคุมกวางเรนเดียนะครับผมก็ค่าได้เงินแล้วก็คลุมเวลก็ค่าได้เงินหูเวล3สร้อยเวล100นะครับ ก็ประมาณนั้น ต่อ สำหรับแมยูจินนะแมยูจินตัวผมอาวุธก็ยังคงเป็นบวก10อยู่นะครับส่วนชุดก็เป็นชุดบวก9นะครับ ชุดบวก9มี1ก้อนที่เป็นกัน10นะครับผมจริงๆมันเป็นการ15 3ก้อนและกัน10 1ก้อนนะครับผมก็ราคาอยู่ที่800 130 800ผมถือว่าชิลมากนะ ชิลมากแล้วก็ไฟ8วิญญาณ1ขั้นมีมังกรด้วยนะครับผมมังกรฟ้าด้วยนะครับผม จตุรเทพอะนะครับผมแล้วก็สมาธิ5นะครับผม บวก9อยู่นะครับ นะถ้าหิวโหยจริงๆเราก็แค่แบบทำให้เป็น G แล้วก็บวก10 100เปอร์ไปเลยนะง่ายดีไม่ต้องทำ140ให้เสียเวลา นะหรือคิดจะทำ140ผมว่าไปทำ150ก็ได้มันมีส่วนต่างถ้าเราทำแบบ130ไว้แล้ว นะครับ ถ้ารอได้เรารอนะครับผม ส่วนเซตก็เป็นเซตเวล100กัน9บวก5นะครับเซต เวล100นะครับผมกัน13ก้อนกัน9 1ก้อนนะครับแล้วก็รองเท้าของไอ้ตั้มมันนะครับผมก็กัน10บวก8นะครับ ส่วนเกราะ125ก็จะเป็นกัน10บวก4นะครับ คุมระเบิดพิโรธทั้ง2ตัวนะครับเพราะ monster เข้าถึงเรานะครับ อาจจะตีบ้าง 2-3 ครั้งให้ระเบิดเล่นนะครับผม แหวนก็จะเป็นแหวน80นะV5 เปิดนะครับของแมยูจินนะครับหูก็จะเป็นหูลาวานะครับ บวก2นะครับทั้ง2ข้างสร้อยก็จะเป็นสร้อยนินนะครับเป็นหลบหลีกนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นอาชีพดาบนะครับดาบเป็นดาบบวก4นะครับวิ34ไฟ8วิญญาณ1ขั้นสมาธิไม่ใช่สมาธิทลาย5นะครับผม ก็ชุดก็จะเป็นชุดบวก9นะครับกัน10ไฟ8วิญญาณ1ขั้นกาย5นะครับเซตเป็นเซตกัน10บ้างกัน11บ้างปะปนกันไปสะสมกันไปนะครับบวก4บ้างบวก5บ้างนะครับตาม option ที่เรา เห็นนะครับผมส่วนหูก็เป็นหูหยกเหลืองธรรมดาไม่มีบวกนะครับสร้อยเวล100ครับเกาะเป็นเกราะ125นะครับผมกัน10บวก4นะ แล้วก็คุมเป็นคุมปานแท้นะครับทั้ง2ตัว โอเค ต่อมาเมยูจินนะครับตัวเจนเจนนะครับ เมยูจินตัวเจนเจนนะครับก็วิ35บวก4นะครับไป8นะครับวิญญาณ1ขั้นทลาย5ครับ เกาะเป็นเกาะเมยูจิน125นะครับกัน10บวก4นะครับ ประดับเป็นหูหยกเหลืองนะทั้ง2ข้างข้างหนึ่งบวกข้างไม่บวกสร้อยก็เป็นสร้อยเวล130ของแมยูจินนะครับ ก็ตั้งใจถอยมาเพื่อให้แมยูจินตัวนี้ใส่นะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ถึกมันก็เอาสร้อยไปใส่กันแล้วกัน นะ แล้วก็ใช้แบบประมาณว่าหลบหลีกวิทยายุทธไม่รู้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ monster ไม่ได้ใช้วิทยายุทธก็ เอาไปเถอะครับเราได้พลังอัมพาตป้องกันเพิ่มในการบวก2ก็โอเค นะครับ ส่วนชุดเป็นชุดเวล110นะครับกัน7นอก7นะบวก4นะครับผมแล้วก็เป็นแหวนพลังเจ้านะครับ เซตผมบอกไปยังเซตก็จะเป็นเซต130นะครับเป็นการ10หมดเลยนะครับบวก4เท่านั้นเอง คุ้มเป็นคุ้มค่าได้เงินทั้ง2ตัวครับ อ่ะ ต่อมาตัวชนตัวที่1นะครับตัวชนตัวที่1นะครับผมก็เป็นตองก้าวสาวกรีดนะครับผมก็ อาวุธ140นะครับบวก9นะครับไฟ8วิญญาณ1ขั้นทลาย5นะครับ ก็เป็น135กัน14บวก4นะครับชุดก็เป็นกัน14นะครับบวก 10G นะครับไฟ10นะครับวิญญาณ5ขั้นสมาธิ5นะครับของ130นะครับ ก็จะมีเซตนะครับกัน14นะครับเซตกัน14ทั้งหมดนะครับมีบวก8บวก9บวก10นะครับเรียงตามลำดับกันเลย ประดับก็จะเป็นประดับแบบ ของ110นะครับก็จะมีทั้งหมด2ชิ้นก็เป็นหู1ข้างแหวน1ข้างนะครับสร้อยก็ยังคงเป็นสร้อยเวลร้อยอยู่นะครับกัน25เองนะครับแล้วก็หูหยกเหลืองนะครับก็ประมาณนั้น ต่อมาครับทวนเรานะเพิ่งอัพเป็น140ได้ไม่นานนะครับ เพิ่งอัพใหม่ๆเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ50กว่าเปอร์แล้วกำลังจะ141นะครับผมก็ทวนยังคงใส่ทวน130อยู่นะครับ เวล2บวก4นะครับไฟ8วิญญาณ1ขั้นนะครับผมทลาย4เปอร์นะครับ ชุดเป็นชุดบวก9นะครับ130กัน14ไฟ8นะวิญญาณ1ขั้นสมาธิ5นะครับเหมือนเดิมนะครับ เซตเป็นเซตกัน14ทั้ง3ชิ้นนะครับก็จะเป็นแขนบวก4นะครับ แขนบวก4 2ข้างแล้วก็รองเท้าบวก5ครับ นะครับ ก็กันเท่ากันเลยนะครับ154นะครับชุดคลุมเป็นโยกย้ายนะครับโยกย้ายทั้ง2ตัวนะครับแหวนเป็นแหวน130ที่เปิดได้จากกล่อง16ปี นะครับ นะเมื่อครบรอบ16ปีเราเปิดได้ก่อนที่จะมีกิจกรรมเราเปิดก่อนนะครับไม่นั้นโดนลบกล่องอีก พอกล่องบั๊กพอเราไม่อยู่หูก็จะเป็นหูหยกเหลืองนะครับบวก5ทั้ง2ข้างนะครับข้างหนึ่งได้จากกิจกรรมเปิดกล่องนะครับยังเป็นสถานะป้องกันศูนย์แต่จริงๆมันเพิ่มค่าชีวิต150ครับส่วนอันนี้หูที่ดึงในตลาดนะครับผมก็เป็นบวก5นะครับ ก็เห็นราคามันถูกมันก็บวก5ได้ค่าชีวิตมา150นะครับเราก็เลยเอามาใส่ให้มันครบคู่ให้มันดูดี ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งใดสมปรารถนากันทุกท่านนะคิดให้มีเงินก็มีเงินคิดให้มีทองก็มีทองนะแต่อย่าลืมทำมาหากินกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ